Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never what I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, stop steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna be chained. Uh, full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Uh, my fate really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. Uh, stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. I'm I'm a slave for you.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับแซนดี้ก็อยู่กันในเกม ROV แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับเจ้า ELSU นะครับ ELSU ของผมนั้นจะไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนนะครับ ไม่เหมือน pro player หรือว่า เอ่อพวกเกมเมอร์ช่องอื่นๆนะครับ เพราะว่า ELSU ของผมนั้นจะเป็น ELSU สายตีไวนะครับ ซึ่งถ้าออกไอเทมพร้อม rune ที่ผมแนะนำไปนะครับ ความไวการโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เรามาดูกันที่ rune ก่อนนะครับ rune สีแดงใส่ Awake นะครับ สิบ ก้อนนะ ที่ใส่ Awake เพราะว่ามันได้ความเร็วการโจมตีนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ ก้อนนะ ได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้อัตรา critical อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสีม่วงใส่ Assassinate นะครับ สิบ ก้อนนะ ได้พลังโจมตีนะครับ แล้วก็ได้ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ ส่วนสีเขียวใส่ Dragon Claw สิบ ก้อนนะครับ ก็จะได้เจาะเกราะกับพลังโจมตีนะครับ เซตนี้จะมี critical ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอแปลงอัตรา critical เป็นพลังโจมตีแล้วนะครับ ก็คือเอาไปคูณสามนะ มันก็จะเป็น สิบห้า บวกกับ ยี่สิบห้า เป็นพลังโจมตีทั้งหมด สี่สิบ นะครับ แถมได้ความเร็วการโจมตีอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าเจ้า ELSU นะครับ อัตรา critical ของมันจะถูกแปลงเป็นหน่วยการโจมตี สาม หน่วยต่อ หนึ่ง โอกาสการติด critical นะครับ ก็คือ อัตรา critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ ELSU มีมีความแรงการโจมตีเพิ่มขึ้น สาม หน่วยนั่นเองนะครับ จะรอลาด buff ฟ้ามันจะได้ปะนะ อุ้ย โอ้โห damage พลาด <laughs> ผมกลัวเขากด punish นะ damage กา damage พลาด อุ้ยเขามาเวทเรานะครับ อุ้ยเยอะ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  โอ้เขามาเวทเราเยอะนะครับ ไม่ไหวนะ เดี๋ยวตายเอานะ โอ้โห ใจเย็นลูกพี่ อุ้ย โดนไปดิ โดนไปดิ ขออีกสักที อุ้ย จุก ผมว่ามันจุกอะ โดนไปสองดอกนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเซตไอเทมผมโชว์ไว้ด้านบนนะครับ จะเน้นความเร็วการโจมตีกับความแรงนะ สองอย่างเลยนะครับ จะได้ทั้งเร็วแล้วก็ได้ทั้งความแรงด้วยนะครับ มาถึงผมก็จะออกเป็นรองเท้าตีไวก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ELSU นะครับ มันเป็นตัวที่จะต้อง เคลื่อนที่หนีนั่นเองนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ตามกำแพงนะครับ ให้ไวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องออกรองเท้ามาก่อนนะ ส่วนที่ออกรองเท้าตีไวก็แน่นอนครับ เพราะว่า ELSU มันเป็นตัวยิงระยะไกลอยู่แล้วนะ มันจะไม่ได้เป็นตัวชน คือถ้ามันโดน damage ยังไงมันก็ตายนะครับ เพราะฉะนั้นออกรองเท้าตีไวมาน่าจะคุ้มสุดนะ ครับ ถ้าโดน ซี ซี โดน stun อะไรยังไงก็ตายครับ ไม่น่ารอดนะ เพราะฉะนั้นออกรองเท้าพวกรองเท้ากัน ซี ซี หรือ Sonic Boot ผมว่ามันก็ ไม่ได้ช่วยให้มันรอดอยู่ดีนะ เราได้มังกรนะครับ อ่า เดี๋ยวอธิบาย skill คร่าวๆนะครับ skill หนึ่งเป็นการวาง trap นะครับ ที่เห็นเป็นวงๆนะ ถ้าสมมุติฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมาอยู่ใน trap เราก็จะมองเห็นนะครับ แล้วก็ trap นี้สามารถมองเห็นฮีโร่ที่ล่องหนอยู่ด้วยนะครับ เช่นคิวเลน ulti มานะครับ หรือว่าวูคองกด skill หนึ่งมาเราก็จะเห็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราโจมตีฮีโร่ที่อยู่ใน trap นี้นะครับ เราจะได้โบนัส damage เพิ่มด้วยนะครับ ก็คือตีฮีโร่ที่อยู่ในวงเราก็จะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน trap จะหายไปได้ก็ต่อเมื่อเราวางครบสามอันนะครับ พอชิ้นที่สี่มันก็จะหายไปนะ อุ้ยอุ้ยดูตรงนี้ก่อนนะ มา มาล่วง มา ไม่ต้องซูม ยิงธรรมดา double kill แล้ว มาดิ มาต่อ ต่อ สวย โอ้ล่วงไปแล้ว triple มา ยิงดักไม่โดนนะ quad kill นะครับ ก็คือผมออกรองเท้าตีไว เพราะฉะนั้นมันจะตีไว แล้วก็มี rune Awake ด้วยนะครับสิบก้อน เพราะฉะนั้นตีไวตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วนะ อย่างที่บอกครับ ELSU มัน เป็นตัวที่มันยิงแรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพิ่มความไวให้มัน มันก็จะมีทั้งความแรงแล้วก็ความไวนะ คราวนี้มันก็จะขี้โกงเลยนะครับ อ่า พูดถึง skill หนึ่งต่อนะครับ skill หนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ฝั่งตรงข้ามมายืนเหยียบ trap เรานะครับ trap ก็คือกับดักนะ ถ้าเรามายืนแช่ไว้นะครับ มันก็จะเป็นการแก้กับดักนั่นเองนะครับ มันก็จะหายไปนะ วางสูงสุดได้สาม สาม trap นะครับ ก็คือสามอันนะ skill สองเป็นการซูมนะครับ มันสามารถเก็บลูกกระสุนได้ทั้งหมดสามลูกนะครับ ก็คือ stack นั่นเองนะ ส่วน skill ulti นะครับ เป็นการยิง ยิงไปข้างหน้าแล้วเราสามารถกระโดดถอยหลังนะครับ ก็คือพอเรายิงไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะกระโดดถอยหลังออกมาจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ยนี่ครับ ulti ใช้ ulti ถอยออกมาได้นะ แล้วก็ skill Challenger นะครับ หยิบ flicker มาดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันใช้หนีหนีซูมนี้ โอ้ล่วงไปแล้ว โอ้เก็บไปห้านะครับ แค่สี่นาทีนะ อ่าผมแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ ก็คือ ให้วาง trap ทุกๆที่ที่เราอยู่นะ เพราะว่ามันจะทำให้เรายิงแรงขึ้นนะครับ แล้ว ELSU สายตีไวเป็นตัวที่เน้นทำ damage อยู่แล้วด้วยนะครับ damage จากการโจมตีธรรมดานะ เพราะฉะนั้น พยายามนะครับ พยายามวาง trap ให้ อยู่ตลอดเวลากับตัวเรานะ ถ้ามัน cooldown เสร็จก็ให้พยายามรีบวางเลยนะครับ แล้วก็อย่าเข้าไปคลุกวงในมากนะครับ คือถ้ามันมีตัวล้วงมาเราก็ใช้ ulti ออกมาให้ไวที่สุดนะครับ ไม่ต้องรอมันตีใส่เราก่อนแล้วค่อยกด ulti นะ คือถอยออกมาก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องโดน damage เลยดีที่สุดนะ นี่ครับ แล้วก็จะวางตาม ตามพุ่มหญ้าอย่างนี้ก็มันก็จะไม่เห็น trap เราด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามยกเว้นว่ามันจะเดินมาในพุ่มหญ้ามันถึงจะเห็นนะ ส่วน skill ติดตัวนะครับ มันจะมีเนี่ยครับ เวลาเดินตามกำแพงตอนที่ไม่ได้ต่อสู้นะครับ จะทำให้ความเร็วเคลื่อนที่เราเพิ่มขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหม จะเดินเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะล่องหน อ่า ในระหว่างที่ล่องหนนะครับ เราจะไม่โดนล็อกเป้าหมายนะครับ แต่ skill หมู่อะไรพวกนี้ยังโดนอยู่นะ อุ้ยสวย มา อุ้ยเดินกลับบ้านไม่ได้ กลับบ้านไม่ได้ มาดินาคอส มาดิ ยิงธรรมดานี่แหละ มาดิ ไม่โดนนะครับ หกนาทีฆ่าไปเจ็ดตัวแล้วนะ ตายศูนย์ assist หนึ่งนะครับ สายยิงไวนะครับ ยิงไม่ไวนอนไม่หลับนะ ELSU <laughs> ยิงไม่ไวนอนไม่หลับจริงๆนะ อ่า แล้วก็เวลาเรานั่งซูมเห็นไหมครับ เราอยู่กับที่ มันจะมี stack ขึ้นข้างล่าง อันนั้นเนี่ยมันจะเป็นการลดเกราะนะ เนี่ยเห็นไหมสองสามสี่เนี่ย ห้าเนี่ย อ่า มันจะเป็น stack นะครับ การ เจาะเกราะไม่ใช่ลดเกราะนะ เป็นเจาะเกราะนะครับ เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าอ๋อน่าจะอยู่ในระหว่างโหมดโหมดต่อสู้หรือโหมดซูมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะขึ้น stack นะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้แล้วเคยอ่านอยู่เหมือนกันนะ ที่อ่านมารู้สึกว่าโหมดโหมดนั่งซูมนะโหมดนั่งซูมเนี่ยเราจะได้ stack ตัวนี้เข้ามานะครับ พอครบห้าก็จะเป็นเจาะเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำไม่ได้อันนี้ขอโทษด้วยนะครับจำไม่ได้จริงๆนะ สวยมามาดิมึงจะตายนะโดนไปครึ่งหลอด ซูมแล้วก็ยิงอีกสองทีนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยนาคอส นาคอส ปากตายไหมตายไหม แหวนอุ้ยครึ่งหลอดแหวน แหวนโดนไปครึ่งหลอดอุ้ยเราก็โดนอุ้ยโหโดนล้วง โหวันเดอร์มาล้วงข้างหลังนะครับไม่รอดนะเราใช้ flicker กับ ulti ไปแล้วนะครับ พลาดนะครับจังหวะเมื่อกี้คือไม่เห็นวันเดอร์มาด้วยนะ โอ้โหดึงเพื่อนเราตายไปแล้ว อุ้ย ซูมซูมอุ้ยว้าวเมื่อกี้ถ้าโดนลิเลียน่าน่าจะได้นะ ซูมไม่โดนนะครับว้าวไปหน่อยนะ เออรู้สึก patch นี้นะครับ patch มัน cooldown ช้าลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอุ้ยนาคอสมาอีกแล้ว ไอ trap มันนะครับ กับดัก skill หนึ่งมันนะปกติมันไม่น่าจะนานขนาดนี้นะครับ patch ที่เป็น season เจ็ดนะ season ที่ ELSU เข้ามาใหม่ๆนะครับมันไม่ได้นานขนาดนี้นะผมว่านะพอปรับไป season แปด น่าจะ season แปดมั้งครับพอปรับปุ๊บแล้วโหรู้สึกว่า trap มันกว่าจะวางได้แต่ละอันนานมากนะ แต่ยังไงซะ ELSU มันก็ยังโกงอยู่ดีนะครับด้วย skill สองที่มันแรงมากๆแล้วก็ด้วย เขาเรียกว่าอะไรสถานะปกติของมันนะครับค่าพลังโจมตีปกติของมันคือมันแรงอยู่แล้วนะยิ่งมีไอ้ skill ติดตัวที่เป็นเจาะเกราะอีกนะครับจาก stack เนี่ย ข้างล่างเนี่ยสามสี่เนี่ย ยิ่งแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า trap มัน มัน cooldown ช้าลงแต่ก็ยังโกงอยู่ดีนะครับยังไงก็เล่นได้แน่นอนนะครับ ELSU ก็โดนแบนด้วยนะในยศ Diamond นะครับ ELSU ผมเล่นเนี่ยผมจะไม่ถนัดยืนเลนกลางนะผมถนัดยืนเลนข้างมากกว่านะครับ รู้สึกว่ายืนเลนกลางจะโดนซ้ายขวามันเราเรา เขาเรียกว่าเราป้องกันลำบากนะ มา ยิงธรรมดาก็พอเนี่ยไม่ต้องซูมหรอก มาดิครับล่วง อ่าเซตไอเทมผมนะครับ จะออก ไอเทมตีไวสองชิ้นแรกนะครับ ก็คือรองเท้าตีไวกับ ไอดาบสายฟ้านะครับ จะทำให้ความเร็วเคลื่อนที่เราเพิ่มขึ้นด้วยนะ ดาบสายฟ้านะดีมากเลยนะครับ เพราะว่า ELSU มันเป็นตัวที่จะต้องหนีต้องวิ่งตามอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาดาบสายฟ้ามาผมว่า work นะ แล้วก็ ชิ้นต่อไปเป็น เป็นเนียทูธเลยนะครับ เป็นเนียทูธเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกเป็นมุรามาสะนะ เพราะว่า สายยิงธรรมดานะครับ อย่างอย่างแน่ๆเลยมันต้องยิงแท้งอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเทมที่ต้องมีสำหรับล้มแท้งก็คือมุรามาสะนะครับ บางคนบอกว่าเล่น ELSU แพ้พวกอะไรนะเคสใช่ไหมแพ้ทางเคส แพ้ทางมีน่า แพ้ทางพวกโตโร่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ ELSU สายที่ผมเล่นเนี่ย ชอบยิงแท้งมากกว่าชอบยิงพวก carry หรือว่าพวก assassin อีกนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยซูมนะครับ ยกเว้นว่าเวลามันอยู่เกินระยะถึงจะซูมนะ มาเนี่ยเนี่ยแท้งเนี่ยแท้งแท้งล่วงมา มาโอ้โห สุดระยะนะ ไปไม่ถึงนะครับ แวน ปากโอ้โหจะตายจะตาย <laughs> วันเดอร์วูแมนจะตายนะเมื่อกี้ อ่า เสร็จปุ๊บก็ออกเฟเนียทารอนเลยนะ คราวนี้แหละแท้งก็แท้งเถอะนะครับ แล้วออกเฟเนียทารอนมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือได้ดูดเลือดด้วยนะครับ เดี๋ยวไป combo กับออมนิอาร์มอีกนะครับ คราวนี้ดูดเลือดกระฉูดเลยนะ ยืนยิงกับแท้งสบายเลยนะครับ เราจะขึ้นบ้านนะ แต่ว่า creep ไม่มานะ วันเดอร์มันก็รอรอข้างหลังนะ อุ๊ย นี่ไง มาอีกแล้ววันเดอร์ เยอะนะ เยอะ นู่นนู่นแวนมาอีก มีหน้ามาอีก ถอยก่อนไหม ถอยก่อนนะครับ ไม่ได้นะ นาคอสก็มา มากันเยอะแยะเลยนะ ถอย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  สิบสามตัว อ่า score kill นะครับ สิบสามต่อสิบสามนะ score kill เท่ากันนะครับ ป้อมเราก็เท่ากันนะ อ๋อ ป้อมเราได้เปรียบอยู่ป้อมหนึ่งนะครับ อุ้ย นา นาคอส หูย หูนาคอสอย่างแรงนะ อุ้ย วันเดอร์ วันเดอร์ วันเดอร์จะเอาเราให้ได้นะครับ เรายิง creep ดูดเลือดก่อนนะ เดี๋ยวย้อนก็ไปเอาวันเดอร์นะ ปาก โอ้โห มันติดอัน เปิด ulti พอดี มา สวย ไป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  เนี่ยครับ ได้ทารอนมามันก็จะดูดเลือดนะ คราวนี้ได้ Omnic Arm แล้วครบแล้วนะครับ full item แล้ว Attack Speed ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ คราวนี้ยิงถี่ยิงดูดเลือดด้วยนะ ยิงแรงด้วย โอ้โห ซูมไม่ทันโอ้โหทีเดียวนะน่ายิงธรรมดาทีเดียวนะ สามหลอดมั้งสามหลอดหรือสี่หลอดเนี่ย โดนไปแค่ทีเดียวนะ <laughs> นี่เลียน่า เอลสูมันยิงแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเติมความไวให้มันนะ ผมแนะนำนะครับ อุ้ย โอ้โห นาคอสมาเซตเดียวเลยนะครับ นาคอสก็แรงนะ เมื่อกี้เราซูมอยู่ด้วยนะครับ ไม่ได้มี ulti นะ ไม่เป็นไรครับ ตายก็เล่นใหม่นะ ค่าสิบตายสอง assist สี่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ อ่า เอลสูมันแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเติมเติมความไวการโจมตีให้มันแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่นะ ผมว่าก็สมดุลเลยนะครับ work เลยนะ ส่วนเรื่อง cooldown ผมไม่รู้นะสำหรับผมแล้ว ถ้าเราจะเน้นซูมเกินไปมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรปิดสกอร์ไม่ได้นะครับ นอกจากซูม last shot นะ แต่ถ้าเราเป็นสายตีไวเราทำ damage ให้เพื่อนช่วยช่วยทำ damage ให้เพื่อนได้เยอะนะครับ มาล่วงดิมามีหน้าแวนเหรอแวนเหรอแวน <laughs> มีใครเอามาอีกไหม นี่ครับ แล้วเราตีดูดเลือดด้วยนะ สายนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆ ใครยังไม่เคยลองนะ เอลสูสายตีไวนะครับ เอาไปเล่นดูนะครับ สนุกนะ แล้วก็ rune แนะนำเอาเวกสิบก้อนเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ได้พลังโจมตี สี่สิบ เลยนะ ได้ความเร็วการโจมตีอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นเกมถือว่าเยอะมากนะ มาแล้วจบก่อนนะครับ กำลังจะกด ulti ถอยหลังนะ นาคอสมาพอดี ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ เราทำความเสียหายไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ได้ quad kill ด้วยนะครับ ค่า สิบสอง ตาย สอง assist ห้า นะ เดี๋ยว save รูปไว้ก่อนนะครับ ชนะมาต่อเนื่อง ห้า ครั้งแล้วนะ ได้ Legendary ด้วยนะครับ ผมว่าโมเดล ELSU นี่เท่มากเลยนะ เห็นรอยสักที่แขนไหมโอ้โห สุดยอด มันเป็นฮีโร่ที่แรกๆมาก็เล่นยากอยู่นะครับ เรื่องการซูม พอผมจับทางได้นะครับ ตอนแรกผมก็เล่นสายซูมนะ ลด cooldown เอาแล้วก็เน้นซูมนะครับ แต่เล่นแล้วมันหงุดหงิดนะ เพราะว่าพอเราเราซูมไปอ่ะ แล้วมันไม่ตายไง เออ แล้วเรายิงแท้งก็ไม่เข้านะครับ แท้งมาบังลูกกระสุนเรานะ เพราะฉะนั้นผมเลยหาวิธีแก้ทางนะครับ ถ้าเจอแท้งเยอะๆก็ยืนยิงได้ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเล่นสายตีไวเลยนะครับ แท้งมาก็ยิงธรรมดาไปเลยนะ เจ็บนะครับ เพราะว่ามันยิงแรงอยู่แล้วด้วย ครับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับและไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย